FXZ 360 ครับ โค้งร้อยศพครับ โอ้ รถสวยครับ โอ้ ชอบเบรกครับ รถเปล่าเนาะ แหม ชอบเบรกครับ ฟังเสียงชอบเบรกครับ ทางเขานี่จะแคบมากครับ ตรงนี้เนาะ จะรีดให้รถเข้าในเลนเดียวครับ โอ้ รถเปล่าครับพี่น้อง นี่ครับจุดที่ลงเนาะ ซ้ายสุดนี่จะเป็นของทางฉุกเฉินครับ ส่วนทางเข้าฉุกเฉินนี่ก็แคบครับ หักศอกด้วยครับ ไปมานี่ก็ดูเลนดีๆครับ เขาจะรีดเป็นเส้นเดียวเลยเนาะ แคบครับ บางคนนี่มานี่ ไม่เคยมานี่อาจจะหลงได้เนาะ เข้าทางฉุกเฉินนะพี่น้อง ระวังดีครับ <laughs> โค้งร้อยศพครับ